สบายดีพี่น้องสบายดีสี่ทุกท่าน พบกันที่เก้าพี่น้องช่องน้องพายุพี่น้องเอ้ย เว้ยแต่เมื่อนตาขึ้นมา พากันตื่นยัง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 เตรียมตัวไปปั่นข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อัน อาพายุก็ได้ยินเสียงรถเพราะว่าตื่น หืมใช่ลูก ใช่ ใช่ เตรียมตัว เอามันได้ยินเสียงรถปั่นข้าวเสียงรถไทย เจ้ยได้สะ ลงไห้ลงหน้าพี่น้อง ไปกับอายุบอก ไปเบิ่งไปอัน ทุกคนปั่นข้าวไม่อ้อน จักสิได้จักสอบ เขาเฮากา เพื่อลงมาให้หน้าบ่เลย นอน ล่มถาแล้วพี่น้องเอ้ย หางท่านในซุกค่ะ มันก็อยากสั่นไงเนาะ มือ มือหนึ่งกระอุ้มลูกมือหนึ่งกระถือกล้องพี่น้องเอ้ย ชีวิต แม่ลูกอ่อน คลิปก็อยากถ่าย กินก็อยากเฮ็ด ลูกก็อยากเอาตาย ตาย ชีวิตมนุษย์นี่นะเราอยู่ ใช้ลูก ปวดแขนเด้ อยู่เอ้ย เขาเฮาก็เริ่มเลืองแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มสิได้เกี่ยวเลย <coughs> สิได้เกี่ยวแล้ว โอ้เมตานะ บุกเบิกอีกเลย หมองเก่านะ โอ้หมองเก่านะบุกเบิกอีกแล้ว จัดการ เห็ด ปลูกไร่กว่าเก่าบ้าน <coughs> น้องผลขายเมื่อกี้นี่ขาย ดีที่ โอ้ ลอยแค่อายุ พูด กรรมกรมาถายังเนี่ย บอกก็เดี๋ยวมาถาเพื่อง <laughs> นี่มันตกปอกเธอจะสั่งดิชู มันดื้อ
หมักเทิงก็แล้วนะ
อืม เตรียมตัว ปั่นข้าว จักสิได้จักสอบเนาะ จะจักไห้ไหนนะ
ที่ป้ายไว้เลย
อือ ให้ใหญ่ก็แล้วโอ้ย ให้ใหญ่ก็ยังทันได้แล้ว
ไอ้ใหญ่เราบ่ได้ด
ให้ได้เนาะ ชุ่มเนาะเกี่ยวทันได้แล้ว นะ เขาก็มันห่างเนาะนาย มันยังดอน อ้อยควันได้สนะ
นอนทะลุนอนตื่นมันก็รีบๆลงมา
หากพ้นมันยุดแล้วแหละพ้นมันก็ดิ พ้นมัน อือพ้นมันเศร้าเลย หากมันบ่แดดได้ มันจะขึ้นแน่นี่มันบ่มีแดด
เขาจะเห็นมันนี่เขาจะ เห็นรถไฟมาไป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 มาเลย
อืม
ปั่นเนาะ ตู้วัน ตะวันไปกันแล้วหอดบ้าน
เออของเขามันง่อยเลย
มาใช้ฮาลานลู
ของเขามันอันนั้นพอแห้ง เขาประจ้างบ่
ทั้งหนึ่ง
เขาหลายคนบ่ เขาเข้ากันจะเป็นน่านชุกแต่จังวะ มันบ่ทันได้ชุกนะของเขาน่ะ ใกล้ซื้อมาทันได้เห็นพอ มันเนื่องกับยามันแล้วมันเนื่อง
มันโลโซ่โค
ปิดเครื่องเลยพี่น้อง มาลุ้นว่าที่ได้จักสอบ อย่าดึงสิ ใส่สอบละสามทางพี่น้องเอ้ย เขาก็ได้หาสอบ เขาก็ได้หาสอบหนึ่ง หันทั้งหาสอบหนึ่ง หอกเครื่องเรา พี่น้องฮะก็ได้สิบกว่าสอบ ฮะก็ได้สิบห้าสอบ หักเข่าเลยรั่วรั่วลงในเขาเลย มามามา มองเก็บเครื่องเรา เขานะรั่วรั่วลงขนาด เก็บคนเขา เพื่อน เอาเขาไปยังเนาะ เพื่อน เอ๊ะ เอ้า ไม่ยังบ่ เอาใส่เลย แล้วก็สีรถระบบ เอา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  มาพี่ลูกมาพี่ เอ๊ะ อย่ามันอย่ามัน มันเบิดมันแล้วเลยฮะ อ้าวนับนับ
เก้า
อ้าวขาดแล้ว โอ้ยมันแทงมันทางอะนะ
สามสิบสองสามสิบสี่สามสิบหก
สามสิบหกศอก ห้องเม็ดรั่วๆลงเลย
มันแก่เรียกตัว
แต่เก่าดอกคำแปดคือเป็นปีก
ใช่แน่ติดไฟมัน
เออเขาไม่แหงค่ะมันเป็นปีกบ่
ถ้ามันก็หลอมแห้งปีกแล้ว
อืม เอาเมื่อสิได้ป้าใส่กระสอบอีกแล้วเนาะ
กินแล้วเขามาเคยกิน
เออถอกถอกอันอันนั้นบ่ สามสิบหกสอบสามเจ็ดเท่ากี่ล้าน
คนเล่าน่ะ
สาม
ยากกันเนาะกินเบิด
สามสิบหก
ได้ไหม
สามสิบหกสอบ รอบแรกก็คือว่ามันอยู่ได้
ตื่นอยู่
ตอนเที่ยง ตอนเที่ยงเนี่ยบ่ได้มาอยู่ตอน
บอกกับแม่แม่บอกแล้ว สามสิบหกสอบ
อ่านเดี๋ยว
นักได้เขาอันนี้นะ โยนโยน อืม นักโยนโยน อืมเหลือแต่หน้าชุ่มให้ใหญ่ว่าบาดนี้ อืม
ว่าว่ามันสิบ่เป็น
นี่ก็จะเข่งพูนแล้วเนาะ จักมันแห้งบ่
จักมันแห้ง
อยู่เอ้ย อยู่มันเห็นกล้วยหน่วยหน่วยใหญ่มันสี่บ่สี่สี่สี่ เห็นกล้วยหน่วยใหญ่ ไปพี่น้องเมื่อเฮาก็ดิ หากินข้าวกินน้ำ
สวัสดีพี่น้อง
อืม
รอบเช้าพี่น้องเอ้ย
นี่ออนเพิ่นว่าคันมาแต่เว้นแต่เมื่อวานนี่เห็นปั่นแต่เว้นหักได้มืด อันมืดก็เลยบ่ได้ปั่น ยากค้นๆนั่นนี่แหละนี่
โอ้ยย่อข่าวบ่อ้อย ลงมาสวย
ไปพี่น้องเมื่อ ไปกินหน้าเพาะกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งมาทุกคนทุกคนถือว่า รอบแรกของแม่อ้อนก็คือว่ามัน แต่สามสิบหกสอบ ไปไปเมื่อเมื่อเมื่อ